ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอฮาคิม ซีเยคจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญส่งเชลซีพุ่งทะยาน จากผลงานที่สิงห์บลูเชลซีเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สี่ต่อหนึ่ง หนึ่งส่วนคีย์แมนคนสำคัญที่ส่งให้ทีมของแฟร้งค์ แลมพาร์ดพุ่งทะยานคว้า สาม คะแนนหนีไม่พ้นดาวเตะคนใหม่ของทีมที่มีชื่อว่าฮาคิม ซีเยค แม้อาจจะเร็วเกินไปที่กล่าวว่าแฟร้งค์ แลมพาร์ดกำลังสร้างสิ่งพิเศษในลอนดอนตะวันตกแต่ชัยชนะเหนือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สี่ต่อหนึ่ง ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ผ่านมาน่าจะเป็นตัวชี้วัดความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นกับเชลซี โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานของฮาคิม ซีเยคที่โชว์ผลงานปั่นป่วนทีมของคริสไวเดอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมนักเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สามสิบสามจุดสี่ ล้านปอนด์จากอาแจ็กซ์ในช่วงซัมเมอร์แสดงให้เห็นถึงทักษะที่หลากหลายของเขาโดยมีส่วนร่วมในการได้ สาม ประตูจาก สี่ ประตูของทีมในเกมนี้เลยทีเดียว ดาวเตะชาวโมร็อกโกมีทักษะในการสัมผัสบอลและวิสัยทัศน์ในการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมการผ่านบอลที่ชาญฉลาดของเขาทำให้มาเตโอโควาซิชสามารถสอดแทรกเข้ามาในกรอบเขตโทษก่อนเปิดย้อนให้แทมมี่อับราฮัมเข้ามายิงตีเสมอ และการเปิดบอลข้ามลึกและอันตรายทำให้เบนชิเวลมีโอกาสชาร์จบอลเข้าไปตุงตะข่าย และทำให้เชลซีพลิกแซงนำ นอกจากนี้ฟรีคิกของซีเยคจากการโยนอย่างสวยงามให้ติโก้ซินวาลอยตัวโขกพาทีมขึ้นนำในบ้าน สามต่อหนึ่ง ทำให้ทีมหายใจหายคอได้ดีมากขึ้นรวมถึงปล่อยบอลให้ติโมแวร์เนอร์ด้วยการดึงกองหลังออกมาจากการป้องกันแนวลึกจนเปิดพื้นที่ให้ดาวยิงทีมชาติเยอรมันเข้าไปสังหารประตู ความเข้าใจในเกมและต่อเพื่อร่วมทีมที่เพิ่มขึ้นระหว่างซีเยคกับโควาซิชและริสเจมจะสร้างปัญหาให้กับคู่แข่งได้แน่การประสานของพวกเขาทำให้แดนกลางของเชลซีดูดีกว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะการขึ้นเกมทางขวาของซีเยค นอกจากนี้การใช้แวร์เนอร์เล่นมุมกว้างจากทางซ้ายของสนามเปิดโอกาสให้เมสันเมาส์มีตัวเลือกมากขึ้นในการขึ้นเกมจากกลางสนาม เพราะบางครั้งเมาส์ต้องแบกรับภาระงานสร้างสรรค์เกมมากเกินไป แต่สิ่งเหล่านี้กำลังเปลี่ยนไปเนื่องจากเชลซีมีนักเตะพรสวรรค์ในการโจมตีเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง บทบาทของผมตอนนี้คือพยายามให้พวกเขาครองบอลเพื่อทำในสิ่งที่พวกเขาต้องทำเมาส์ที่ตอนนี้ถอยลงต่ำมากขึ้นกล่าวเอาไว้ และเมื่อมองจากสถิติของซีเยคในเกมพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ลงเล่น เก้าสิบ นาทีสัมผัสบอล แปดสิบสอง ครอส ห้า ยิง ห้า แอสซิสต์ สอง สร้างโอกาส หก สร้างโอกาสสำคัญ สาม ได้ฟาวล์ สี่ ดังนี้คงจะตอบได้ว่านับจากนี้ดาวเตะชาวโมร็อกโกผู้นี้จึงเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะส่งให้ทีมของแฟร้งค์ แลมพาร์ดเติบโตไปในทิศทางที่จัดจ้านกว่าเก่าอย่างแน่นอน ด้านไหนแลมชี้เชลซียังเทียบสองบิ๊กทีมไม่ได้แฟร้งค์ แลมพาร์ดกล่าวว่าทีมของตนยังไม่สามารถเทียบกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้สองทีมยักษ์ใหญ่ของลีกในเรื่องความคงเส้นคงวาได้ เมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเชลซีทำผลงานได้สุดยอดจนคว้าชัยเหนือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สี่ต่อหนึ่ง ทำให้พวกเขาไม่แพ้ใคร แปด นัดติดต่อกันในทุกรายการแล้วส่วนในลีกพวกเขาก็เก็บได้ สิบห้า คะแนนจากการลงเล่น แปด นัด ซึ่งมันก็ทำให้บางคนมองว่าพวกเขาเข้าใกล้กับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ได้มากขึ้น รวมถึงถูกยกให้เป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์ลีกในซีซั่นนี้ด้วย แลมพาร์ดเผยว่าเราต้องพิสูจน์ตัวเอง เพราะช่องว่างในเรื่องความคงเส้นคงวาระหว่างเรากับสองทีมที่ทั้งเป็นทีมที่เก่งที่สุดในโลก และในยุคปัจจุบันของพรีเมียร์ลีกมันถือว่าใหญ่เกินไป ดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ตอนนี้เราอยู่ในจุดไหน และยอมรับกับเรื่องนั้นโดยดี สุดสัปดาห์ล่าสุดถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับเรา มันเป็นเรื่องที่ดีที่คริสไวเดอร์ผู้จัดการทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบอกว่าเราเล่นได้ดี นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี แต่สิ่งสำคัญหลังจากนั้นก็คือ เรื่องที่ว่าเราจะเล่นแบบนั้นได้เป็นประจำหรือเปล่า นั่นคือคำถามต่อไปของเรา ผมยังไม่เหลิงจนเกินไปหรอก โอลิวิเยร์ ชิรูกองหน้าจอมเก่าของเชลซีอาจจำใจย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ เพื่อโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและมีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสไปลุยยูโรซัมเมอร์หน้า ชิรูมีโอกาสลงสนามน้อยลงกว่าเดิมในฤดูกาลนี้ หลังทีมได้ติโมแวร์เนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมัน เข้ามาแย่งตำแหน่งอีกราย หลังก่อนหน้านี้มีแทมมี่อับราฮัมอยู่แล้ว โดยหัวหอกจอมเก่าได้รับโอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแค่ สามสิบสาม นาทีเท่านั้น อี เอส พี เอ็น สื่อดังรายงานว่าชิรูวางแผนที่จะย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ เพื่อที่จะได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง และเป็นการรักษาตำแหน่งในทีมชาติสำหรับศึกใหญ่รอบสุดท้ายยูโร สองพันยี่สิบ ที่จะถูกโยกไปแข่งในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้ดิดิเย่เดชองกุนซือทัพตราไก่มีทางเลือกในเกมรุกมากขึ้น หลังมาคัสตูราม หัวหอกโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักและลูกชายแท้ๆของลียงตูรามทำผลงานยอดเยี่ยมต่อเนื่องในช่วงหลังและติดทีมล่าสุดด้วย ดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปีจะเข้ามาเป็นอีกทางเลือกในเกมรุก แข่งขันกับอองตวนกริสมัน เคเลียนเอ็มบัปเป้ อองโตนี่มาร์คยาวและวิสซามเบนเยเด แลมพาร์ดให้สัมภาษณ์ว่าผมประทับใจกับซูม่าจริงๆ ผลงานการเล่นเกมรับที่พัฒนาขึ้นถูกมองว่ามาจากการมีส่วนร่วมที่เพิ่มขึ้นของเทียโกซินวา ซึ่งถือเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่แฟร้งค์ แลมพาร์ดสังเกตเห็นว่าเคิร์ต ซูม่าโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนในระยะหลัง กองหลังชาวฝรั่งเศสลงเล่นครบทุกนาทีใน ห้า เกมหลังสุด ซึ่งจบลงด้วยการเก็บคลีนชีต เทียโกซินวายืนเคียงข้างเขาทั้งหมดยกเว้นหนึ่งนัด และมีความชัดเจนว่าความสัมพันธ์ของสองคู่เซนเตอร์ในเกมรับกำลังพัฒนาขึ้น ก่อนเกมการแข่งขันกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันนี้ แลมพาร์ดได้กล่าวชื่นชมดาวเตะที่ย้ายมาอยู่กับเชลซีเมื่อปี สองพันสิบสี่ แล้วอาชีพค้าแข้งต้องเจอกับปัญหา เพราะอาการบาดเจ็บร้ายแรงบริเวณหัวเข่า ผมประทับใจกับเคิร์ตจริงๆ ทั้งฟอร์มที่เขามอบให้และสิ่งที่เขานำเสนอ แลมพาร์ดกล่าว เขาทำประตูจากลูกตั้งเตะและป้องกันลูกเซตพีซได้ดี ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในเกมของเรา นี่คือจุดที่พวกเราพัฒนาจากเมื่อปีที่แล้ว เคิร์ตอยู่ที่นี่มานานและเขาเจอกับอาการบาดเจ็บร้ายแรง ซึ่งทำให้เส้นทางแข้งของเขาเจอกับความยากลำบากในตอนที่เขาเริ่มจะลงตัวกับสโมสร เขาย้ายออกไปเล่นแบบยืมตัวและก็ประสบความสำเร็จแน่นอนกับเอเวอร์ตันหนึ่งฤดูกาลก่อนจะย้ายกลับมาอยู่กับพวกเรา เขาเจอกับอุปสรรคระหว่างทาง แต่เขาเป็นมืออาชีพชั้นยอดที่ต้องการทำทุกอย่างที่ถูกต้อง แลมพาร์ดเสริม เขาเตรียมตัวอย่างดีก่อนเกม เขาต้องการพัฒนา ผมพอใจกับทัศนคติของเขาตั้งแต่ผมย้ายเข้ามาทำงานที่นี่ ตอนนี้เราได้เห็นระดับผลงานและความสม่ำเสมอ รวมทั้งสมาธิที่เราต้องการ ไม่ใช่แค่กับเคิร์ตแต่กับกองหลังทุกคนในทีม เราต้องรักษาระดับความมุ่งมั่นต่อไป ไม่ว่าใครจะยืนจับคู่กันก็ตาม แลมพาร์ดมักกล่าวถึงการย้ายเข้ามาของเทียโกซินวาที่ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อทุกคนในขุมกำลัง ซึ่งคงไม่มีหลักฐานใดชัดเจนไปกว่าตำแหน่งเซนเตอร์อีกแล้ว ประสบการณ์และคุณภาพของเทียโกซินวาไม่ได้ไหลต่อไปถึงเคิร์ตคนเดียว แต่เป็นทุกคนที่เขาลงเล่นด้วย แลมพาร์ดกล่าว เขาได้ช่วยเคิร์ตและเราก็ต้องรักษาระดับผลงานเพื่อเก็บคลีนชีทที่เรากำลังทำได้อย่างต่อเนื่องต่อไป ทีมที่ประสบความสำเร็จในสมัยปัจจุบันมีนักเตะคนหนึ่ง หรือกองหลังคู่หนึ่งที่ตั้งมาตรฐาน มันเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องเล่นเกมรับให้ดี หากคุณอยากคว้าถ้วยรางวัล โดยเฉพาะรายการพรีเมียร์ลีก สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง ข่าวฟุตบอลยุโรป เดปายหัวเสียดิวบาซ่าล่มไม่หาย เมมฟิสเดปายหัวหอกทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบหก ปีจากลียง ให้สัมภาษณ์กับเก็ตเฟรนช์ฟุตบอลสื่อในฝรั่งเศส ให้สัมภาษณ์เป็นเชิงไม่สบอารมณ์ไกลๆถึงผลงานของต้นสังกัดที่ไม่เป็นไปอย่างที่คาดนัก กับการรั้งอันดับที่ ห้า บนตารางคะแนนลีกเอิง หลังผ่าน สิบ นัดตามหลังปารีสแซงต์แชร์กแมงจ่าฝูงอยู่ เจ็ด แต้ม โดยเดปายแทงกักว่าทีมควรจะมีสถานีลุ้นแชมป์แต่เขาไม่สามารถพูดถึงทุกสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจได้ในเวลานี้ ทั้งนี้ดาวเตะดัชแมนเกือบที่จะได้ย้ายไปซบตักบาร์เซโลนาเมื่อตลาดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทว่าดีลดังกล่าวกลับล่มลงไปเมื่อทัพอาซูกรานาไม่สามารถปล่อยตัวมาตินเบรธเวตกับอุสมันเดมเบเล่ออกจากทีมเพื่อระดมทุนดีลซื้อเดปายได้ทันเส้นตาย สอง ข่าวฟุตบอลยุโรปพิษเศรษฐกิจทำยูเวนตุสเล็งปล่อยโรนัลโดรายงานจากสปอร์ตสื่อในสเปนระบุว่ายูเวนตุสได้พิจารณาความเป็นไปได้ในการปล่อยตัวคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสวัย สามสิบห้า ปีออกจากทีมในตลาดแข้งซัมเมอร์นี้หลังพวกเขาได้รับผลกระทบขาดรายได้จากวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของพวกเขา ทั้งนี้โรนัลโดรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราว ยี่สิบแปด ล้านปอนด์ต่อปีคิดเป็นจำนวนมากกว่าแข้งเบียงโคเนรีรายได้สูงที่สุดเป็นอันดับสองในทีมอย่างเปาโลดิบาล่าถึง ห้า เท่าตัวโดยสัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบสอง สาม ข่าวฟุตบอลยุโรปทีมเบคแฮมเลรามอสอินเตอร์ไมอามี่แห่งศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาแสดงท่าทีต้องการที่เซ็นสัญญาคว้าตัวเซคิโอรามอสปรากหลังทีมชาติสเปนวัย สามสิบสี่ ปีจากเรอัลมาดริดร่วมทัพตามการรายงานจากอาร์สสื่อแดนกระทิงดุหลังสัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์นี้ สี่ ข่าวฟุตบอลยุโรปอาลาบาขอโฟกัสเล่นให้บาเยิร์นรายงานจากสกายสปอร์ตสื่อในอังกฤษชี้ว่าเดวิดอาลาบาแข้งสารพัดประโยชน์วัย ยี่สิบแปด ปีทีมชาติออสเตรียยังคงมีสมาธิในการเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกต้นสังกัดต่อไปและไม่พร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอจากสโมสรอื่นแม้ว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับทัพเสือใต้กำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด และยังไม่มีความคืบหน้าในสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดท่ามกลางการจับตาอย่างใกล้ชิดทั้งจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล อินเตอร์มิลาน เรอัลมาดริด ปารีสแซงต์แชร์กแมง และยูเวนตุส ห้า ข่าวลิเวอร์พูล เจมส์เตือนหงแดงเซ็นอาลาบาส่งผลกระทบระยะยาว เดวิดเจมส์อดีตนายทวารลิเวอร์พูลแสดงท่าทีเป็นกังวลต่อกรณีหงแดงตกเป็นข่าวเล็งคว้าตัวเดวิดอาลาบาจากบาเยิร์นมิวนิกเสริมทัพว่าพวกเขาต้องมีการจัดการนักเตะในทีมที่ดีเพราะแม้แข้งสารพัดประโยชน์ทีมชาติออสเตรียจะเป็นการเซ็นสัญญาเพื่อแก้ปัญหาระยะสั้นยามเฟอร์กิลฟันไดได้รับบาดเจ็บแต่ทีมจะมีเขาอยู่เป็นส่วนหนึ่งในระยะยาวซึ่งจะส่งผลต่อเวลาในการลงสนามที่น้อยลงของแข้งรายอื่นโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ หก ข่าวลิเวอร์พูลหงแดงเปิดศึกไก่เดือยทองดิวสครีเนีย อี เอส พี เอ็น รายงานว่าลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอสเปอร์แสดงความสนใจที่จะคว้าตัวมิลานสครีเนียเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสโลวาเกียวัย ยี่สิบห้า ปีสังกัดอินเตอร์มิลานในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้หลังหงแดงต้องเสียเฟอร์กิลฟันไดจากอาการบาดเจ็บขณะที่พลพรรคไก่เดือยทองเคยพยายามเซ็นสัญญากับปรากหลังรายนี้มาแล้วในช่วงซัมเมอร์แต่ไม่อาจยื่นข้อเสนอแตะหลัก ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์อย่างที่พลพรรคเนรัสซูรี่ตั้งเอาไว้ได้ เจ็ด ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมิลานเล็งซื้อขาดดาโลรายงานจากตุ๊ตโตสปอร์ตสื่อในอิตาลีเปิดเผยว่าเอซีมิลานแสดงท่าทีต้องการที่จะปิดดีลคว้าตัวเดียโก้ดาโลแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวโปรตุเกสร่วมทัพอย่างถาวรหลังจากที่พลพรรคปีศาจแดงดำประทับใจฟอร์มการเล่นของดาวเตะรายนี้นับตั้งแต่ย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมทีมภายใต้สัญญายืมตัวตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แปด ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยผีแดงแห้วแข้งบุนเดสลีกาช่วงซัมเมอร์รายงานจากบิลสื่อในเยอรมนีเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พยายามคว้าตัวมุสซาดิอาบีตัวรุกริมเส้นวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวฝรั่งเศสสังกัดไบเออร์เลเวอร์เซนเป็นทางเลือกหลังพวกเขาพลาดดีลเจดอนซานโชจากบริเซียดอร์ทมุนด์ทว่าก็ลงเอยด้วยความผิดหวังเช่นเดียวกับรายของวรคิดเสือเหลืองด้วยเช่นกัน เก้า ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโรเมโรหวังย้ายทีมไร้ค่าตัวมกราคมนี้เดอะซันสื่ออังกฤษเปิดเผยว่าเซร์คิโอโรเมโรนายทวารชาวอาร์เจนตินาวัย สามสิบสาม ปีต้องแยกซ้อมเดี่ยวหลังเจ้าตัวไม่มีชื่อในทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งชุดลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้โดยเจ้าตัวแสดงท่าทีต้องการให้ต้นสังกัดปล่อยเขาออกจากทีมแบบไร้ค่าตัวในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมขณะที่สัญญาฉบับปัจจุบันของโรเมโรกับปีศาจแดงกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์นี้ท่ามกลางการจับตาอย่างใกล้ชิดจากทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ สิบ ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดศึกขุนค้อนดิวเดมเบเล่เวสต์แฮมยูไนเต็ดตกเป็นข่าวร่วมวงสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าตัวมุสซาเดมเบเล่หัวหอกวัย ยี่สิบสี่ ปีทีมชาติฝรั่งเศสสังกัดลียงร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะ แหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยว่าต้นสังกัดของเดมเบเล่แสดงท่าทีพร้อมจะปล่อยดาวเตะรายนี้ออกจากทีมแต่พวกเขายังคงต้องการข้อเสนอมูลค่าแต่หลัก สามสิบ ล้านปอนด์ คิดเป็นกำไรราว สิบ ล้านปอนด์เมื่อเทียบกับต้นทุนที่ลียงไปคว้ามาจากทัพม้าลายขาวเขียวเมื่อปี สองพัน พันสิบแปด สิบเอ็ด ข่าวเชลซี คอนเต้ยังหวังดึงมิดฟิลด์สิงห์บลูร่วมหวนงานงูใหญ่คาแนลสื่อในฝรั่งเศสเปิดเผยว่าอันโตนิโอคอนเต้กุนซืออินเตอร์มิลานยังคงหวังที่จะคว้าตัวเอ็นโกโลกองเต้มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเก้า ปีจากเชลซี หวนร่วมงานกันอีกครั้งในทัพเนรัสซูรีโดยมีเรอัลมาดริดจับตาสถานการณ์ของกองกลางดีกรีแชมป์โลกรายนี้อย่างใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกัน สิบสอง ข่าวอาร์เซนอลคีโอนเชียร์วิลล็อกเก็บเลเวลทีมอื่นมาตินคีโอนตำนานปราการหลังอาร์เซนอลแสดงความคิดเห็นว่าทีมรักของเขาควรปล่อยตัวโจวิลล็อกมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวอังกฤษออกจากทีมภายใต้สัญญายืมตัวเพื่อเสริมกระดูกกับสโมสรอื่นหลังเจ้าตัวไม่ได้มีโอกาสลงเล่นให้กับไอ้ปืนใหญ่มากเท่าที่ควร โดยวิลล็อกยังไม่ลงสนามให้กับเดอะกันเนอร์ชุดใหญ่บนเวทีพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลยหลังผ่าน แปด เกม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ